การ
แตกแตกแตก
แข่งชิงเงินเดือนเอ้ยเงินรางวัล10 บาทนะครับมาเริ่มเลย
10บาท 10 บาท
กูจะได้อีก 10
เม้นมา เฮ้ยเดี๋ยว
กูควง กู
แต่ครับ หน้าตานะวันเนี้ย5เลยเหรอ
โอ้โหโดน
โคตรไกล
โดนตัดไปหน่อยเดียว
บางสุดโดน
โอ้โหโดนปัดอีกแล้ว
เกือบโดนปัด มา
มา
โอ้โห
เอ้าทำไมมีบังคับผมมีไม่ได้อะ
หรือว่าเพราะไอโย
ไอโยกูรู้
อะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะไอ้กี้คันเล่นรถได้ไงทำไมเร็วจัง
ชิดชิดชิดทำไรกู
อื้อหือจะดูเลย
ใครจะมาดูกันว่าใครจะได้10 บาทนะครับ เช็ดเช็ดเช็ด
เช็ดเช็ดเช็ดจะไปอยู่ปะ
ไม่เอ้ามินโดนคอสในตัวสะกิด
กู
แม่งตายเลย
คอนกู เยี่ยชิชิ ชิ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 
เหลือตังค์อีกนิดเดียวเอง
ฮะเหลือตังค์อะไรวะไม่มึงรู้ไหมว่ากูจะเหลือตังค์กลับบ้านเท่าไหร่อ่ะรู้ไหมกูจะเหลือ5
เหลือ
บาทกลับบ้านเว้ย
เอาไม่ กูเหลือกูโดนคนจิ้ม
ขอกูไม่อยากตาย
ใครชนะเท่าไหร่แล้ว
กูชนะหนึ่ง
กูไม่ แต่ถ้ากูชนะพวกมึงต้องรวมเงินกันเอามาให้กูนะ
ได้
อ้าวไอ้เหี้ย ป่วย
จำนวนกันแล้วกี่บาท
กูมี5 บาทนี่ประเทศเลย
กูมี10 บาท
นะอายุ
ยังไงกูก็ว่าไอ้ปันมีแต่เหรียญ10กับ20
กู ว่าไอ้ปันชนะแน่ไอ้ปันแม่งเล่นเทพกว่ากูตายแน่เลยขึ้นไปเลยเหี้ย
ไอ้โจ้เรื่องไอ้ปันมันน้อยมากเลยนะ มึงแน่ใจนะ
ขนาดไหนวะเอามาเลยเอามาเลย
เลือดประมาณแบบ
ไอ้โต้เลยไอ้โต้
ไอ้ต้องไม่ใช่ไอ้
เลือด พี่อันปันมันก็ 30 อ่ะ
ไอ้โต้เย้
เย่บอกเงินเดือน อะไรวะ
อะไร
เชี่ยเชี่ยเชี่ย เรียบร้อยกูตีมัน
เรียบร้อย
ตายเลยให้เราสองคนสุดท้ายจะมีรอบชิงนะครับ
เอา ไอ้โต้ มึงอย่าเว้ปันดิ
ดันกูเอาคืน
ได้ 1 บาทเขาว่า
อ๋อไม่แปลก
ไม่แปะไม่แปะไม่แปะ นี่มึงดูดิ อะไรวะเกิดอะไรขึ้น
แหลก
อ๋อนึกว่าแบตหมด
แหลก
กลับมายังกลับมาแล้วนะ
แหลก
เออกูไม่มีเน็ตกูรอแล้วไม่ได้เปิดให้กูทำไมกูไม่มีเน็ตอยู่เลย
หมดแล้ว
มีแต่โรงเรียนนี่
โอ้
กูไม่มีเน็ตนะ
ย
ในโรงเรียนไง
เอาแล้วกูจะเอา
ไม่มันคือไอ้ปันอะมันไม่ต้องการเน็ตเข้าใจไหมมันไม่ต้องการเน็ตเข้าใจไหม
คือไม่ต้องเฮ้ยเดี๋ยวนะก็แล้วกูจะไปโอ้โหเชี่ยกูรอดขึ้นนมแมวแล้วต้องเริ่มใหม่เลย
มึงมีเน็ตโรงเรียน
ใช้ต้องเอางั้นกูจะเปลี่ยนอาวุธให้ทุกคนใช้แค่ กีตา
กีตาร์
ไอโต้อีกแล้วอีกแล้วเดี๋ยวมึงก็โดน
ไม่เอา
ไม่กูบอก
ไม่
เริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหม
ฮีเอฮีกีตาร์
เริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหม
กูไม่เซ็นกีตาร์ด้วยประเด็นน่ะ
ใช่
เริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหมปัน
ไม่จบก็เฮียแล้ว
เริ่มใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกหวาดระแวงจัง
หมดแล้วเว้ย
เฮ้ย ไป
ก็ดีละ
ไม่โดนเฉียด
เสียง ไปไหนวะเสียง
ไม่เป็นไรช่างมัน
สวัสดีครับจังหวะนี้
เราจะได้มีสมาธิกัน
ขีด
เกลียดไอ้พวกนอนลมดีข้างบนว่ะ
ขาบินไม่เลย
จะฆ่ากู ไอ้เขาบอกไม่จะฆ่ากู กูบิน
กูเฉยๆ
น้ำกู ถ้าเสียงมาแล้ว เสียงไปไหนมาวะ
ตามกูตามกู ชุบกูขึ้นมาเสียงมันไปเที่ยวเว้ย
โอ๊ย โดนแตกแล้ว
ไอ้ปันแตก
แตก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 
ไอ้พวกมึงเชียร์ใครเนี่ยไอ้พวกมึงเชียร์ใครอ่ะ
แกโต
โอ๊ยไม่
แกโตจะชนะ
โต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 น้อยโตโต
มานัด หาร้อยครับหาร้อยคู่ครับตอนนี้ยิงมั่วครับยิงมั่วครับ
แตกแตก
แล้วกูตายครับ ชิตายเหี้ยกูตายไหม เมื่อกี้กูเหลือเลือด
อย่าให้ปันมันชนะไม่งั้นเราจะต้องรวมเงินมาให้มัน
ได้ฆ่าปันฆ่าปันอย่าฆ่า
ถ้ากูแพ้กูก็เสียเลยคนเดียวดิ
เชี่ยมึงฆ่ากูทำไมอ่ะ กูแค้นไอ้ฮิ
เบาบัน
นะ
ถ้าใครคะแนนสี่คนนั้นจะไม่ต้องรวมมือจะได้ไม่ต้องรวมเงินนะใครชนะสี่อ่ะ
5-2แล้วตอนนี้
ไม่มีประสาทในการหลบเลยว่ะ อาปะจะ อ๋อไม่แปลกไม่แปลกอะไรกูไม่ต้องการ
เดี๋ยวไม่งั้นลุงต้องตอกลุงนึกว่าเป็นพวกบานพับพวกนี้จะเอาเทป
นึกว่าจะหาย
บินแล้วเอาดิ
ถ้ามึงต้องพยายามชนะกูให้ได้นะเว้ย
เฮ้ยไอโย
ไม่ไอ้มินล่ะมินต่างหาก
ใครมันฆ่าฉันไม่ฆ่าอยู่ตรงฉัน
คือมินปล่อยสีแดงอัดเลยเว้ยเข้าใจไหมมินปล่อยสีแดงอัดโต้พร้อม
มีชนะครั้งแรกนะคะตอนนี้1-1-1แล้วนะ
1-1-1อ่ะ
เอ้าแล้วกู
สวัสดีโยเว้ย
สวัสดี กู บินหัก
ผม
กูไม่มีประสาทในการหลบละ
โคโบสโล แล้วก็ สโลแล้วก็ปล่อยสีแดงโอ้โห
อัดคลิปอยู่ เอ้าได้ไงอ่ะ
ไม่ได้อัดอะไรไม่ได้อัดใช่ไหม
อา
บินกันหมดเลยเอ้าแล้วกูแตก
เหลือห้าเอ้ย
ผม
เอ้า
เรือสองแล้วเว้ย ทำไมติดบั๊กอ่ะติดบั๊กคอยติดบั๊กคอยจะตายคอยติดบั๊ก
โย
ไปออกไปออกไปเดี๋ยววะ กูไม่ทำเอง ทันพอดี
กูไม่ดู เลือดกูกำเลยเลือดกู
กำอะไร
กำกี
นี่ว่าจะพาโยบินไปโดน
เย้
หลับเลยอย่าให้ พี่
อย่าให้ปันมันจะนั้นได้
ฉันมึงก็ให้กูชนะเถอะกูอยากกูขอร้องกูอยากชนะบ้าง สอบแสงก่อนเจ็บ
เอาอะไรของมึงเนี่ยเด็ด อย่าง
โอ้โหมึงขยันขยอโฆษณาให้กูเนี่ยมึงยัดเยียดโฆษณาให้กูทำไมอ่ะโอ้
เล่นใหม่
เป็นในโรงเรียนเลย
เนาะเดี๋ยวมันจะเชื่อมแต่กันในบ้านกูอัตโนมัติกูลงคลิปนี้แหละ
โดนผลัก
ราชาซิกมาอย่างกู
เด็กมาหัวควาย
เฮ้ยพูดกลับมา
พวกหนูอัดคลิปกันอยู่
เดี๋ยวกูก็หักเงินไอ้โต้เลย ผิดอะไร ผิดอะไร
ไอ้ปื้มพูดไอ้โต้โดน และถ้าเกิดว่า
จบแล้วจะจบแล้ว
พี่แม็กพูดอ่ะ ไอโยโดน
มึงโดน เอา ฮิตบ็อกปัญญาอ่อน
เฮ้ย
เอา
เอาพูดคำหยาบแล้ว
ดิ นัวนัวนัวจังหวะนี้โอเคตกน้ำตายไหมครับที่รัฐมีไหมไม่มี โอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยอะไร
อะไรของมึง
ไอ้โย
กูโดน
กูเจอคน ไอ้แม่โยมันชอบบังคับคนอื่นมันนิสัยเสีย ใช่ไหม
ลบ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 
โอ้ลบขึ้นบน
มันก็ใช่
มันชอบบังคับพอโซคนอื่น
แต่คราวนี้มันเจอใครอ่ะ
ขอให้โยแพ้
เรื่องมันโคตรจำอ่ะ
คิดบอก
จำยาวอ่ะ
แพ้ลายโยแพ้
บอกปัญญาอ่อนกู
เฮ้ยกูจะไม่ฆ่ามึงไอ้ปาน
กูจะขึ้นบนด้วยไอ้มิน
จัดการไอโยก่อนเลยจัดการตัวอ่อนก่อนเลยไอโยอ่ะ
ไอโยก่อนไอโอ้ยจะกายโยก่อนเว้ยเดี๋ยวไอโยมันจะคัดสดๆไอ้มิน
ได้ให้มันตายก่อนมันอ่อน
อ่อนอะไรล่ะมันไม่อ่อนนะเว้ย มันแค่โชว์ไอ้เต้า
จัดการมันให้ได้ก่อน เอามัน
อะไรคือไอ้เต้าใครชื่อไอ้เต้าวะ
มันอ้อมหลังว่ะ
ไอ้เต้า
มาขึ้นฟ้าไอโยขึ้นฟ้าไปแล้วจังหวะนี้
อ๋อ
ลงมา จับอยู่กับมีนะ ไอมีนปิวแล้วตกน้ำตายหา
เหล็กเดียวเอง กูกะว่าจะกระโดดกูสาม
เราต้องมามือกันสกายพวกนั้นเลย
เอาใครสโลกีตาร์
กูเอง
กูก็ด้วย กูสโลด้วย ลงไปให้หมดนะลงไปให้หมด ไม่ตายครับไม่ตายครับ
คิดว่าแม่งลงไปหมดเหรอ
มาแล้วครับมาเกิดครับกำเนิดครับกำเนิดทาชิราชันครับ
เฮ้ย
มากำเนิดครับ
แม่งโดนบัสโลโอ
เรียบร้อยครับแต่
พีชีพกันเลย
้ ยไอโยแม่งปากีตาร์ใส่มินเต็มๆแล้วมินเลือดลดแบบม้หาศาลอ่ะ
ไปกูไปกูไป วู มาโดน
และนั่นจะเป็นพี่อันปันที่โยนกีตาร์จนกูตาย
ไอ โต้ชนะ
ชนะเฮียแล้ว
ไม่
มากันอยู่เหรอ
ปะชนะ
แน่นอนแล้ว
มา
เนี่ยเวลามันชนกันอ่ะ
โอ้ยอย่าให้ปันมันชนะนะไม่งั้นมันแบบเอาปันชนะโอ
ตรงนี้เลยเหรอ
โอ้
แพ้
ยเฮียแล้วกูสิไม่โดนแบกแล้วเว้ย
ไอ้โต้มึงอยากให้กูชนะไหมมึงจะได้ไม่ต้องรวม
มึงมาช่วยกูหน่อย ไอ้ต้อง
โหอะไรอ่ะไอ้กีตาร์กูติ้วๆเลยเฮ้ยเลือดไม่ลดเยโต
ศพหนูโคตรมีประโยชน์เลยเมื่อกี้
ตรงไหนก่อน
เฮ้ย น้องมาอยากชนะได้ไหม เดี๋ยวกู
ได้เฮ้ยฆ่ากูเลยฆ่ากูเลย
เออ ไอ้แค่ไอ้มิงมันก็ได้โอ้โห
มียัง
ไอ้มินมึงต้องชนะเดี๋ยวกูจะให้มึงชนะนะแล้วก็ลงมากับไก่โยนแล้วก็ให้กูชนะเว้ยโอเคปะ
อ๋อ
ไอโยมันจะได้แต่คนเดียวไง
ความคลิปดี ไอโยตัวไหนวะ
ไม่ใช่ไอตัวดำๆเนี่ย
อ๋อ ตายครับ
กูขอเอ้ยให้มันชนะให้มันชนะ
เอ้ยมินโอเคเดี๋ยวข้าตายโอเคตายลูกตายลูกตายดิ
มึงไปตายดิเหี้ย
ลงไปตายดิ เฮ้ย
ไม่ ไอโยตาย
ไอโยตาย
ขอโทษขอโทษดิ
กูวิ่งไอโยใคร
กูบิน
มา
มาเลย เรียบร้อยแล้วครับ โอ้ยจะตายจะตาย โอ้ยเลือดกูต่ำแล้วเลือดกูต่ำแล้ว
มา
เฮ้ยลงไปตายให้หน่อยลงไปตายให้หน่อย
ได้
ใครก็ได้ช่วยกูที โตโตโตมึงลงไปดิไอ้ไม่ใช่ไอ้มิ้นยา อุ้ยเกือบแล้ว
เย้
อีกแค่รอบเดียวได้ไหม
บินอยู่คนเดียว
เดี๋ยวกูไปเก็บเลือดนะไอ้ต้มมึงไปช่วยหน่อย
ได้
ไปเลยกูย้ายเยอะเลย
มหาภูมิพลอารุยเดชวหิตาลาธิเบศ
สวัสดีเย
หวัดดี
สวัสดี บินตามมาเลย
บินตามบิน
ตามขั้นสุดตามขั้น
ไอ้ต้มไปไหนหน่อย
ได้
ไม่ไม่ใช่กูบอกว่ากูบิดอ่ะ
เดี๋ยวล้างหก
เฮ้ยเราเล่นเราเล่น กูไม่บิดมึงหรอก
กูยอมจ่าย
ไอ้ต้มไปตายตรงนู้นสิ
ควาย
ยังไง
มัน
ยายกูก็เหลือ20อยู่อีกแล้วอ่ะ
กูลงไปตายตรงนี้ดีกว่า
ร้านมึงไม่ซีโอได้ไง
เอาปะ
กูก็เหลือชี
ในหัวชิบหายกูบินตกแบบดีไหมมันตกไม่ได้เอ้ยเชี่ยกูไม่ตกลงมาทำไมฮะ
อ่ะ
ดี
ให้20 ไปเล้ย
เย เย้เย้เย้
จบนะ เออเดี๋ยวเรากันนะบ๊ายบายได้เงินฟรีเว้ย
เอา